ทีมไหนนะฮะอายุเท่าไหร่ มีหรือไม่มีครับ
ทีมแชมป์จะขโมยคะแนนสำเร็จหรือไม่ ช่วงหน้ามาลุ้นกัน สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ตดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน ดำดำยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
You are what you eat คุณกินยังไงก็เป็นอย่างนั้น ผมรับประทานอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ และเลือกเสริมด้วยเอสคามินคอมเพล็กซ์ที่ประกอบด้วยสารสกัดขมิ้นชัน และสารสกัดตรีผลาเลือกเหมือนผมสิครับเอสคามินคอมเพล็กซ์โทร 02-105-4179
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเถอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน
ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด
อาวุธก็คือ fake news ไงที่ทั้งยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
Yamaha NMAX Power Grade ความเร้าใจใหม่แห่งสายพันธุ์ Max Series ให้ชีวิตสุด Max Yamaha NMAX Live to the Max
ผมหมูดิลกทองวัฒนาคุณผู้ชมเห็นผมมายาวนานในหลากหลายบทบาทนะครับปีนี้ผมย่าง 66 ปี หลายคนบอกว่าทำไมผิวหน้าผมยังแลดูโอเคอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้เลยเห็นไหมครับริ้วรอยบริเวณหน้าผากตีนกา ใต้ตา หรือว่าร่องแก้มทั้งหมดเนี่ยโชคดีมากๆเลย ได้มารู้จักกับไตรราจีน่ากระปุกแดงนี้ครับช่วงแรกที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกสัมผัสได้เลยครับว่าหน้านุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นก็เลยติดใจใช้อย่างต่อเนื่องสำคัญก็คือใช้ง่ายครับเช้าก่อนนอนหมดไป3กระปุกครับริ้วรอยตามวัยไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเอยนะครับตีนกาใต้ตาหรือว่าร่องแก้มใดๆเนี่ยค่อยๆจางลงค่อยๆเลือนไปเรียกว่าพอใจมากเลยครับสำหรับผิวหน้าในวัย 66 ปีอย่างผมนะครับคุณผู้ชมครับใครเปิดมาตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับเพราะโปรที่เอามาให้วันนี้เนี่ยมียอดจองเยอะที่สุดแห่งปีและก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วยครับเงินมีเงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะครับโทรมาได้ที่ 1577 หรือ LINE แอดตาลาจีน่านะครับเราจะเปิดให้ 200 สายนะครับคุณผู้ชมได้แบบนี้ตาลาจีน่า1กระปุกใหญ่ได้อีก1กระปุกใหญ่และยังได้ขนาดพกพาอีก2หน้ากากผ้าทั้งหมด5ชิ้น 7,800 คือราคาเต็มแต่จ่ายเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเองนอกจากผมแล้วนะครับก็ยังมีดารานักแสดงอีกหลายคนเลยคุณบุ๋มปนัดดาคุณปุ้ยพิมลวรรณคุณนีโน่เมธานีคุณกิ๊กคุณปานคุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับทุกคนรวมทั้งผมเนี่ยใช้จริงเห็นผลลัพธ์จริงจึงกล้าที่จะมาบอกต่อที่ 1577 หรือ LINE แอดตาลาจีน่าตาลาจีน่า1กระปุกใหญ่ได้อีก1กระปุกใหญ่และยังได้ขนาดพกพาอีก2หน้ากากผ้าทั้งหมด5ชิ้น 7,800 คือราคาเต็มนะครับแต่จ่ายเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเองใช้ได้ยาวๆ 3 เดือนเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง 35 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้ โทรศัพท์ไปจองก่อนครับ พร้อมอะไรค่อยจ่ายที่ 1577
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
Stay up and I brighten the room up. I trust how I shine like true love. I do what I want to.
SC Johnson.
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา เปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลย ไม่ว่าจะมาตอนไหน สุขภาพของคุณมั่นใจได้ ไม่ต้องรอถึงเช้า โรงพยาบาลเจ้าพระยา
ฝ้าแดดสะสมต้องจัดการทั้ง 3 มิติ ด้วยนีเวียลูมินัส 630 ช่วยลดเลือนฝ้าแดดให้ดูตื้นขึ้น ดูจางลง ดูเล็กลง เห็นผลใน 4 สัปดาห์ และใหม่นีเวีย Deep Spot จัดการเฉพาะจุด
สัปดาห์แรกของการถ่ายทอดสดกับการแข่งขันของ 8 คนสุดท้าย ใครคือ 6 คนที่ได้ไปต่อ
ขอกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศนะครับในรอบนี้
เอิญจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถของเอิญเลยค่ะ
พร้อมโชว์พิเศษจากรุ่นพี่เดอะสตาร์
และจะทำให้โลกได้รับ
สดพร้อมกันทั่วประเทศวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมนี้
แม่ครัวภาคใต้ว่าไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ต้มกำมากะตึกสนิต้องค่ะแม่ครัว
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้
ได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดย ดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิม ขนมปังกรอบตราโฮมมี่ โฮมมี่อร่อย ใครๆก็รู้ ดีเฮลและอีดิทเฮลจากเมืองไทยประกันชีวิต
เอาล่ะหนุ่มๆ